ครับสวัสดีครับท่านนายกครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้ผมมานั่งอยู่ที่วัดแหลมพอตำบลกอยอนะครับ เพื่อที่จะมาพูดคุยกับท่านนายกโกวิทนะครับนายก ของตำบลกอยอในการจัดงานในวันที่1ถึงวันที่5เดือนหน้าเนี่ยครับเดือนมิถุนายนนะครับ ของดีกอยอนะครับท่านนายกช่วยพูดนิดหนึ่งว่าของวัตถุประสงค์ในการจัดงานนี้เพื่ออะไรครับ
ครับ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม นักท่องเที่ยว ต่างชาติ
ครับ ครับ
ทั้งไทยและมาเลที่กำลังเดิน มาชมมาเที่ยวเพื่อสักการะบูชาในวัดแหลมพ้อแห่งนี้อยู่นะครับ
อืมครับ
ก็การจัดงานของ โครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวหรือ งานเทศกาลของดีเกาะยอเนี่ย
อืมครับ
ซึ่งจะมีขึ้นในวันที่ 1-5 มิถุนายนนะครับ
อืมครับครับครับ
วัตถุประสงค์หลักของการจัดงานครั้งนี้
ครับ
1ก็เพื่อจะ ส่งเสริมการท่องเที่ยว
อืม
นะครับให้กับตำบลเกาะยอ
ครับครับ
หรือ กระตุ้นเศรษฐกิจ
ครับ
ให้กับชาวเกาะยอนะครับ
อืมครับครับ
เพื่อจะได้มีรายได้ หรือให้แม่ค้าแม่ขาย ที่มาออกร้านออกบูธเนี่ย
อืม
ได้มาประกอบอาชีพนะครับ
ครับครับ
สร้างรายได้ให้กับชุมชน
ครับ
นะครับ แล้วก็ วัตถุประสงค์อย่างที่สองก็คือ อยากให้ ชาวต่างชาติเนี่ย
อืม
รู้จักเกาะยอ
ครับตอนนี้
มากยิ่งขึ้น
ตอนนี้ชาวต่างชาติมาเยอะเนี่ยวันนี้
มาเยอะครับ
ครับครับ
โดยเฉพาะช่วงนี้ อาจจะเป็นวันหยุดของมาเลเซีย
ครับครับ
สิงคโปร์
ครับ
ชาวต่างชาติก็จะเข้ามาชมมาเที่ยวมาสักการะบูชาวัดพระนอนแหลมพ้อเนี่ยเป็นจำนวนมากครับ
อืม อืมครับ
โดยเฉพาะเมื่อวานเนี่ย ท่านเจ้าวาดท่าน สุชาติบอกว่า มาประมาณ30รถบัส นะครับ
อืม
เมื่อชาวมาเลมามากเนี่ย เป็นบัสหลายๆสิบบัสเนี่ย หลังจากชมเที่ยว ไม่เป็นไรหลังจากชมเที่ยวหรือไหว้พระนอนเสร็จแล้วเนี่ย
อืม
มาเลสิงคโปร์เหล่านี้เขาจะไปทานข้าวตามร้านอาหารในเกาะยอ
อืม ครับครับ
ซึ่งจะช่วงนี้ร้านอาหารเกือบทุกร้านครับมีแต่ชาวต่างชาติ
อืม
มีแต่เฉพาะมาเลสิงคโปร์เกือบเต็มทุกร้านครับ
ทำให้ร้านในกยคือคักไปด้วย
คึกคักไปด้วย
แล้วท่านนายกครับในวันที่1ถึงวันที่5ของดีกอยเนี่ย จะเอาอะไรมาโชว์นักท่องเที่ยวครับ
เอาของดีเกาะยอที่เราเอามาออกบูธออกร้านเพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยว
อืม อืม
ได้เห็นว่านี่คือของดีเกาะยอนะครับหนึ่ง
ครับ
ของดีเกาะยอเนี่ยมันมีอยู่ 3-4 อย่างไม่ว่าจะเป็นพวก
ครับ
ด้านการเกษตรก็คือผลไม้
ครับ
มีจำปาดะ
อืมดัง
หรือละมุดลูกสวาบ้านเราเนี่ย
ละมุด จำปาดาดัง
ก็เป็นผลไม้ที่มีชื่อเสียงของตำบลเกาะยอ
ครับ ครับครับ
ในด้านของการประมงหรือการ เลี้ยงปลาชายฝั่งก็ปลากระพง
อืม ปลากระพงสามน้ำเป็น
สามน้ำ ปลากระพงเลี้ยง
ที่ขึ้นชื่อ
ขึ้นชื่อเป็นปลากระพงที่เลี้ยงแบบธรรมชาติ
อืมครับ ครับครับ
นะครับมี น้ำไหลเวียนตลอด
ครับ
ทำให้ปลาเนี่ยมีรสชาติหวานมันนุ่ม
อ่า
นะครับเป็นปลากระพงที่ได้ขึ้นทะเบียน GI เรียบร้อยแล้ว
อืม
สร้างเพิ่มมูลค่าให้กับพี่น้องชาวเลี้ยงปลากระพงเกาะยอ
อ่า
นะครับ สามพวกหัตถกรรมพื้นเมืองก็คือผ้าทอเกาะยอ
อ่า อ่า อ่าพระกยอดีดังมาก
ผ้าทอเกาะยอครับ
ครับอืม
ก็มีการออกบูธผ้าทอเกาะยอ วันเปิดงานเนี่ย
อืม
ผมเองเนี่ย ซึ่งจะตรงกับวันที่3เนี่ย ผมเองก็ได้การแสดงมโนรา
อืม
ลำหน้าพระนอน
ครับ
ประมาณ206รูป เพื่อที่จะ ฉลองให้กับวัดแหลมพ้อที่ได้มีอายุ206ปี
อ่าตาม
นะครับที่บริเวณแห่งนี้
อ่า
นะครับ
พระนอนเลยครับ
206นางรำ
โอ้
มีนางรำออกมาจากนักศึกษาราชภัฏบ้างพวก
อ๋อมาจากไหนครับนางรำ200 องค์ อ๋อ
ม.ศรีวิชัยบ้างนะครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ
200กว่านางรำ
ได้ความรับความร่วมมือมาจาก
จากราชภัฏ
อ่า
เป็นผู้ประสานนะครับโดย
อ่าผู้ประสานจาก ท่านอธิการ
ท่านอธิการ
อืมครับ
ม.ราชภัฏนะครับ
อ่าอ่าครับครับครับ
ได้ประสานมา
อืม
นะครับ
วันนั้นคงสนุกมากเลย
ก็ผมคิดว่ากิจกรรมบนเวทีก็เริ่มตั้งแต่วันที่ 1นะครับเริ่มตั้งแต่ทุกวันเนี่ยผมจะเริ่มตั้งแต่บ่าย
อ่า
2 โมง
อ่าบ่าย 2 โมง
บ่าย 2 โมง 14 นาฬิกาเป็นต้นไปก็จะมีการ
เป็นต้นไป อืม
นั่งรถรางชมเที่ยวเกาะยอ
อืม
นะครับ หลังจากนั้นก็ มามีกิจกรรมเช่น การ แข่งขันกินจำปาดะ
อืม อ่าอ่า
การแข่งขันทำอาหารจากวัตถุดิบปลากระพง
อ่า
นะครับเพื่อที่จะโปรโมทสินค้าบ้านเราว่าเป็นของที่มี
ครับ ปลากระพงจะมาทำอะไรโปรโมทแกงส้มเหรอหรือว่ายังไง
โดยเมนูหลักที่เราตั้งกำหนดไว้ระเบียบก็คือให้มาต้มยำปลากระพงครับ
เออเออแล้วทำไม โอ้ต้มยำปลากระพงเออเออใช่อะไรเออเออเออ
ต้มยำปลากระพง อันคือเมนูหลัก ส่วนเมนูอื่นใครจะทำอะไร
อืม
เสริมก็ว่ากันไป
อ่าอ่าครับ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 
นะครับ
ความพร้อมตัวนี้ได้เตรียมการมาอย่างไรครับถึงไหนแล้ว
ตอนนี้ เรื่องในการเตรียมงานความพร้อมทั้งหมดทั้งมวลผมได้เข้ามา
อืม
ดู2 วันแล้วก็ประมาณ
อืม
80% นะครับ
ไปดูไปนะ
ไม่ว่าการลงเต็นท์การประสานในที่จอดรถ หรือการ ใช้ไฟใช้อะไรเพื่อที่จะไม่ประมาทในการไฟตกไฟดับต่อไปเนี่ยผมจะมีไฟสำรองด้วยครับ
อืม ครับครับ
เพื่อที่ให้
การจัดงานแต่ละครั้งมัน ต้องมีความปลอดภัยอะไรนี่ท่านนายกวางแผนอะไรอยู่บ้างเกี่ยวกับความปลอดภัยในชีวิตของผู้ที่มาเที่ยวว่าจะมาเที่ยวที่งานนี้แล้วรับรองได้ปลอดภัยแน่นอนอะไรครับ
ครับ หนึ่ง ในเรื่องของความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินของนักท่องเที่ยวนะครับ
อืมครับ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 
สิ่งที่ผมเล็งเห็นและก็ให้ความสำคัญก็
อืม
ในเมื่อเราจะให้เกาะยอเป็นเมืองท่องเที่ยวนะครับบอกแล้วว่าหนึ่งต้องสะอาด
ครับ อืม
สองต้องสะดวกสามต้องปลอดภัย
อ่าครับครับ
เพราะฉะนั้นความปลอดภัยเนี่ยผมเองก็ได้
อืม
เสริมเรื่องเกี่ยวกับไอ้กล้อง CCTV
อืม
เพิ่มในจุดที่น่าจะ สามารถจะดูได้เวลาเกิดเหตุนะครับ
ครับครับ
เพิ่มขึ้นมาเพราะว่าไอ้กล้อง CCTV เนี่ยมันจะเป็นรปภ.ให้เราหรือเป็นยามให้เรา24 ชั่วโมงนะครับ
อืมครับ
สองในส่วนของบุคคลเนี่ยเราก็มีเจ้าที่ตำรวจ วันละ4
อ่า
นาย
ครับ
พร้อมกับ กำนันผู้ใหญ่บ้านอีก8 นาย ในช่วยบริการนักท่องเที่ยว
อ่า
แนะนำในการจอดรถหรือแนะนำในการ ชม งานต่างๆเนี่ยครับ
อืม
หรือจะดูแลเรื่องรถเรื่องอะไรที่มาจอดเนี่ยให้นักท่องเที่ยวที่มาจอดรถแล้วเกิดความปลอดภัยและสะดวกครับ
อืมสะดวก ครับครับ อยากจะฝากถึงร้านอาหารในเกาะยอในช่วงที่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะแบบเนี้ยเรื่องราคาอะไรนี่นายกมีพูดคุยกันบ้างไหมว่าอย่าไปโกงราคาเขามากอะไรเนี่ยให้ราคาเป็นธรรมกับลูก
ก็ ครับ
นักท่องเที่ยวเนี่ยได้มี
ในเรื่องของการจำหน่ายสินค้าเรื่องราคาเนี่ย
ครับ ครับ
ของสินค้าเนี่ยผมเองก็แค่อยากจะเจอวิงวอนหรือเชิญชวนแม่ค้าแม่ขายว่า
อืม
ในเมื่อเราเนี่ยมีโอกาสที่จะบริการนักท่องเที่ยวเนี่ย
ครับ
เพื่อที่จะสร้างชื่อเสียงให้กับตำบลเกาะยอ
อ่า
เพราะฉะนั้นในส่วนของราคาเนี่ยเราต้องตรงไปตรงมานะครับ
ครับ
เหมือนสุภาษิตบอกว่าซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นานเนี่ยถ้าเราขายตรงไปตรงมาเนี่ย นักท่องเที่ยวเนี่ยเขาจะไปพูดต่อว่าเกาะยอเนี่ย
อืม
แม่ค้าเนี่ยไม่โกงนะครับไม่เอาเปรียบนักท่องเที่ยว
อืม
ซึ่งตรงนี้จะทำให้ บ้านเราเนี่ยมีชื่อเสียง
ครับ
นะครับเป็นบ้านที่น่าอยู่เป็นเมืองที่น่าเที่ยว
อืม
มากยิ่งขึ้น
ครับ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 
นะครับ
สุดท้ายครับท่านนายกช่วยเชิญนักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวฮานเนี่ยยังไงนิดหนึ่ง
ครับก็
ช่วย เรียนเชิญนิดหนึ่ง
ท้ายก็ขอเชิญชวน
ครับ
พี่น้อง ที่อยู่ใกล้และไกลนะครับ
อืม
แล้วก็นักท่องเที่ยวไม่ว่าชาวต่างชาติ
อืม
มาเลสิงคโปร์นะครับ
ครับ
ที่ได้เห็นทางช่องทาง ข่าวช่วงนี้แล้วเนี่ย
ครับ
ก็อยากจะเชิญชวนให้มา เที่ยวงานเทศกาลของดีเกาะยอในวันที่ 1-5 มิถุนายนนะครับเพราะผมเองจะเข้ามารับตำแหน่งก็เพิ่งจะจัดงานนี้เป็นงานแรกและคิดว่างานเนี้ยเป็นงานที่ใหญ่โตมากจริงๆ
อืม อ่า อืม ครับ
ในส่วนของงบประมาณก็ได้มาจากอบจ.สงขลาส่วนหนึ่งและก็จากองค์การบริหารส่วนตำบลส่วนหนึ่ง
อืม
แล้วก็กิจกรรมต่างๆก็ได้สนับสนุนจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาครับ
อืม ครับครับ ครับท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับวันที่1ถึงวันที่5มิถุนายนเนี่ยครับงานวันขอดีของดีกอยอนะครับอยากจะเชิญนะครับนักท่องเที่ยวนักชิม ทั้งหลายนะครับมาเที่ยวนะครับแล้วท่านก็จะรู้ว่าเกาะยอมีอะไรดีครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณท่านนายกอีกครั้งนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ